ลาวพม่า นะครับ มีเรือดำน้ำกันหมดแล้วประเทศไทยจนถึงขณะนี้ยังไม่มีเรือดำน้ำยังเถียงกันว่าจะเอายังไงจะเอายังไงจากวันนั้นจนถึงวันนี้ฮะสถานการณ์ตอนนี้ในท้องทะเลกำลังตึงเครียดสงครามระหว่างเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้ที่เป็นสงครามจิตวิทยานะครับมีการส่งเครื่องบินสอดแนม ส่งเรื่องของดาวเทียมสอดแนมมีการยิงขีปนาวุธลงทะเลขู่กันไปมากำลังตึงเครียดแต่ไทยจนถึงขณะนี้ยังไม่ได้มีการเตรียมพร้อมใดๆเลย สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศฮะการต่างประเทศวันนี้ก็มีประเด็นร้อนๆที่เกี่ยวข้องกับอิสราเอลและเกี่ยวข้องกับกลุ่มฮามาส ราคาน้ำมันก็ลงอีกสามดอลลาร์สหรัฐอเมริกาหลุดเจ็ดสิบดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะฮะตั้งต่ำสุดตั้งแต่มิถุนายนหุ้นสหรัฐอเมริกาปิด ในกรอบแคบๆทองคำก็ขึ้น ราคาน้ำมันขยับลงแตะต่ำสุดนับตั้งแต่เดือนมิถุนายนจากข้อมูลคลังปิโตรเลียมสำรองของสหรัฐอเมริกาส่วน Wall Street ปิดในกรอบแคบๆทองคำปรับขึ้นจากสัญญาณ ตลาดแรงงานคลายความร้อนแรงลงนะครับในขณะที่ไม่มีใครกล้าหือ นะครับไปเจรจา โอเปก พลัส ปรากฏว่ารัสเซียส่งเครื่องบินรบสองลำอารักขาวาลาดาเมียร์ปูติน เมินหมายจับศาลโลกเยือนตะวันออกกลาง ประธานาธิบดีวลาดาเมียร์ปูตินได้รับการอารักขาจากเครื่องบินขับไล่รัสเซียสี่ลำในการเดินทางเยือนตะวันออกกลาง สำหรับการเยือนต่างแดนที่ ไม่พบเห็นบ่อยนักซึ่งเขาได้ใช้โอกาสนี้พบปะหารือกับบรรดาผู้นำชาติต่างๆในนั้นก็รวมถึงประเด็นกำลัง การผลิตน้ำมันและ โอเปก พลัส กับมกุฎราชกุมารโมฮัมเหม็ดบินซัลมานแห่งซาอุดิอาระเบีย การพบปะกับมกุฎราชกุมารครั้งนี้มีขึ้นขณะที่ราคาน้ำมันดิ่งลงแม้ โอเปก พลัส นะฮะกลุ่มซึ่งประกอบไปด้วย โอเปก และก็พันธมิตรที่นำโดยสหรัฐอเมริกา ประกาศว่าจะปรับลดกำลังการผลิตเพิ่มนะครับเครื่องบินของวลาดาเมียร์ปูตินขนาดข้างด้วยเครื่องบินขับไล่ซูคอย เอส สามสิบห้า เอส นะครับซึ่งกระทรวงกลาโหมของรัสเซียได้มีการเผยแพร่ภาพขณะที่ฝูงบินกำลังอยู่ข้างๆเครื่องบินของอินยูฮิลนะครับอินเก้าสิบหกของปูตินที่บินจากรัสเซีย มุ่งหน้าสู่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับในขณะที่สถานการณ์เป็นไปด้วยความตึงเครียดใกล้ไทยเลยทีเดียวนะฮะคราวนี้สหรัฐอเมริกาเผยกำลังจับตาจีนยกระดับกองทัพเรือ นะฮะรบเทียบเท่ากับกัมพูชา สหรัฐอเมริกากำลังจับตารายงานข่าวที่ว่ากองทัพเรือรบของจีนเข้าเทียบท่าในกัมพูชาแสดงความกังวลอย่างยิ่งต่อแผนของปักกิ่งในการควบคุมแผนผูกขาดเหนือพื้นที่ต่างๆของฐานทัพเรือหลักในกัมพูชาตามความเห็นของกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาในขณะที่ศาลเตหะรานก็มีคำสั่งให้สหรัฐอเมริกา ชดใช้ ห้าหมื่น เหรียญดอลลาร์สหรัฐอเมริกานะครับคดีลอบสังหารนายพลระดับสูงของอิหร่าน ศาลแห่งหนึ่งในเตหะรานสั่งรัฐบาลสหรัฐอเมริกาจ่ายชดเชยค่าเสียหายจำนวน ห้าหมื่น ล้าน ดอลลาร์สหรัฐสำหรับการลอบสังหารนายพลระดับสูงรายหนึ่งในเตหะรานเมื่อ สี่ ปีก่อน โดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาในขณะนั้นออกคำสั่งใช้โดรนทำการโจมตีใส่สนามบินแบกแดดสังหาร กาเซม ไซโลมานีวัย หกสิบสอง ปีผู้บัญชาการหน่วยรบคุดนะครับแห่งกองกำลังพิทักษ์ปฏิวัติอิหร่านและอามู มะดีอันมูฮัดดิสนะครับรองผู้บัญชาการกองกำลังพล พลังประชาชนของอิรักเมื่อ สาม มกราคมปี สองพันยี่สิบ เพราะไม่พอใจในขณะที่สหรัฐอเมริกา นะครับก็กำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ ยู เอ็น มึนนะครับอิหร่านไม่ตอบรับคำขอเข้าทำการสอบสวน หลังกล่าวหาฮามาสทำการข่มขืนเหยื่อระหว่างการโจมตี เจ็ด ตุลา หัวหน้าฝ่ายสิทธิมนุษยชนของสหประชาชาติ แสดงความกังวลอย่างยิ่งกับคำกล่าวหาของฮามาสล่วงละเมิดทางเพศระหว่างปฏิบัติการ จู่โจมอิสราเอลเมื่อ เจ็ด ตุลาคมเรียกร้องรัฐยิวเปิดทางให้คณะทำงานเข้าทำการสอบสวนอย่างไรก็ตามกลับไม่มีสัญญาณตอบรับกลับมาจากอิสราเอลฮะซึ่งก่อนหน้านั้นประธานาธิบดีโจไบเดนทำการโจมตีเรื่องนี้อย่างหนักนะครับสื่อต่างประเทศนะฮะก็ตีข่าวคลิปนะฮะอิสราเอลยิงใส่คนพิการทางสมองในเวสต์แบงก์ กองกำลัง พิทักษ์อิหร่านนะครับประกาศ เริ่มต้นการสอบสวนหาข้อเท็จจริงหลังปรากฏคลิปวิดีโอทหารของอิสราเอลรายหนึ่งยิงใส่ ชาวปาเลสไตน์ซึ่งมีความพิการทางสติปัญญาในเมืองเอฟรอนเขตเวสต์แบงก์นะครับ ซี เอ็น เอ็น รายงานข้อมูลว่าญาติผู้รับบาดเจ็บ ซึ่งระบุว่าชายผู้นี้คือชาเรกอาบู อาเบสนะครับหรือเป็นที่รู้จักของเพื่อนฝูงคนในครอบครัวว่าก็อตซาวีนะครับเหตุเกิดขณะที่เขากำลังเดินทางกลับบ้านแต่ถูกทหารอิสราเอลสามนายเรียกให้หยุดเพื่อทำการตรวจบัตรประชาชนในขณะที่ เลขาธิการ ยู เอ็น บอกว่าจะใช้มาตรา เก้าสิบเก้า กดดันอิสราเอลให้ทำการหยุดยิง เตือนความสงบเรียบร้อยในกาซากำลังล่มสลาย อันโตนิโอ กูเตียเรสนะครับเลขาธิการสหประชาชาติได้ยื่นหนังสือต่อคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาตินะครับโดยเตือนว่าความสงบเรียบร้อยภายในดินแดนกาซาเสี่ยงจะล่มสลาย ลงในเร็วๆนี้นะครับสืบเนื่องมาจากวิกฤตด้านมนุษยธรรมที่กำลังเกิดขึ้น กูเตเรสระบุว่าตนได้ใช้อำนาจ ตามความในมาตรา เก้าสิบเก้า ของบทบัญญัติสหประชาชาติระบุว่าเลขาธิการสหประชาชาติจะดำเนินการเพื่อกระตุ้นความสนใจและย้ำเตือนที่ประชุม ยู เอ็น เอส ซี เกี่ยวกับประเด็นใดๆก็ตามที่มองว่าเป็นภัยคุกคามต่อการทำรงไว้ซึ่งสันติภาพและความมั่นคงของประเทศ นอกจากจะย้ำข้อเรียกร้องให้หยุดยิงเพื่อมนุษยธรรมแล้วกูเตเรสนะครับยังเตือนว่าวิกฤตด้านมนุษยธรรมท่ามกลางสงครามระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสกำลังเสื่อมทรามลงอย่างรวดเร็วจนอาจถึงขั้นหายนะซึ่งอาจจะส่งผลเสียที่ไม่อาจแก้ไขย้อนกลับต่อชาวปาเลสไตน์ทั้งมวลได้ นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งเกิดเหตุกราดยิงนะครับที่มหาวิทยาลัยในสหรัฐอเมริกา สังหารไปอย่างน้อยสามศพ คนร้ายก่อเหตุกราดยิงที่มหาวิทยาลัยเนวาดาในเขตลาสเวกัสส่งผลทำให้มีคนเสียชีวิตสามรายก่อเหตุนองเลือดจบด้วยการที่ผู้ต้องสงสัยปลิดชีพตัวเองจากการเปิดเผยของทางเจ้าหน้าที่ กรมตำรวจเวสต์แบงก์ขอไปฮะกรมตำรวจลาสเวกัสนะครับระบุถ้อยแถลง เป็นลายลักษณ์อักษรบนสื่อสังคมออนไลน์ว่ามีคนสามคนนอกเหนือจากมือปืนเสียชีวิตส่วนอีกคนที่ถูกยิงได้รับบาดเจ็บสาหัส อยู่ในอาการวิกฤตเจ้าที่ไม่ระบุตัวตนของเหยื่อ นอกจากนี้แล้วยังไม่เป็นที่ชัดเจนว่าผู้ต้องสงสัยถูกวิสามัญฆาตกรรมโดยตำรวจหรือลงมือฆ่าตัวตายด้วยตัวเองในขณะที่กองทัพสหรัฐอเมริกาหยุดใช้ฝูงบิน วี ยี่สิบสอง ออสเปรย์นะครับหลังประสบอุบัติเหตุตกนอกชายฝั่งของญี่ปุ่น กองทัพสหรัฐประกาศหยุดใช้เครื่องบิน วี ยี่สิบสอง ออสเปรย์นะครับ หลังเกิดอุบัติเหตุตกที่นอกชายฝั่งญี่ปุ่นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วจนทำให้มีคนเสียชีวิตอย่างน้อย แปด รายซึ่งทางญี่ปุ่นก็เรียกร้องให้หยุดบินในเครื่องบินลักษณะดังกล่าว ในขณะที่ ยูเครนก็วอนสหรัฐอเมริกาส่งเครื่องบิน เอฟ สิบแปด นะครับช่วยสู้ศึกในสงครามรัสเซีย รัฐบาลของยูเครนยื่นหนังสือ ในบัญชีรายชื่อระบบการต่อต้านอาวุธของสหรัฐอเมริกาที่อ้างว่าจำเป็นจะต้องใช้การทำสงครามต่อต้านรัสเซียในจำนวนนี้ก็รวมถึงระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ซับซ้อน เครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบแปด อากาศยานไร้คนขับเฮลิคอปเตอร์โจมตีอาปาเช่และเฮลิคอปเตอร์แบล็กฮอคนะครับซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่รับคำตอบที่ชัดเจนในขณะที่ คอป ยี่สิบแปด นะครับประกาศตั้งเป้าลดปล่อยก๊าซจากตู้เย็นแอร์ไม่ต่ำกว่า หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าสิบห้า เซียร่า ลีโอชี้นิ้วเหมือนบ้านสลัม แผ่นสังกะสี เจอไอร้อนพ่นใส่แอร์ข้างบ้านนะครับความรวยวัดว่าใครเก็บความเย็นได้มากกว่ากัน สำนักข่าวรอยเตอร์กับสำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่า หกสิบสาม ชาติทั่วโลก คอป ยี่สิบแปด ที่เมืองดูไบสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ประกาศ สนธิญาณนะครับว่าจะจำกัดการปล่อยเกี่ยวกับการทำความเย็นให้ได้ไม่ต่ำกว่า หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองพันห้าสิบ ระหว่างวิกฤตหนักทำให้ปี สองพันยี่สิบสาม โลกทำลายสถิติครั้งใหม่อุ่นขึ้น หนึ่งจุดสี่ องศา เซลเซียสนับตั้งแต่ก่อนยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมเลยทีเดียว ประเด็นที่น่าสนใจตอนนี้มีการใช้ นะฮะมาตรา เก้าสิบเก้า นะครับมาตรา เก้าสิบเก้า ก็เป็นเรื่องของการพยายามสร้างความสงบสุขยับยั้งนะครับความไม่สงบสุขให้เกิดสันติภาพให้ได้นะครับของเลขาธิการ ยู เอ็น ซึ่งขณะนี้สถานการณ์ใน อิสราเอลกำลังตึงเครียดและกำลังวุ่นวายนะครับแล้วก็มีคนได้รับบาดเจ็บและล้มตายเป็นจำนวนมากสงครามกลับมาอีกรอบหนึ่งตะวันออกกลาง ในขณะที่วลาดาเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียเดินทางไปเจรจากับ ทาง เจ้าชายมูฮัมเหม็ดบินซัลมานการไปเจรจาครั้งนี้ก็เพื่อที่จะเจรจาเรื่องของน้ำมัน นะครับเพราะว่าราคาน้ำมันตอนนี้ก็ตกต่ำอย่างต่อเนื่องตะวันออกกลางระส่ำระสายเพราะว่าสหรัฐอเมริกาเข้าไปทำการแทรกแซงกิจการภายในฮะแล้วก็เข้าทำการโจมตีอิหร่าน นะครับแล้วก็โจมตีซีเรียในสนามบินหลักๆทำให้ตะวันออกกลางต้องอาศัยกำลังของทางรัสเซียเป็นสำคัญ รัสเซียตอนนี้ก็เข้าไปมีอิทธิพลในตะวันออกกลางนะครับหลังจากที่ให้การสนับสนุนซีเรีย ทำสงครามจนสหรัฐอเมริกาพ่ายแพ้สงครามในซีเรียต้องมีการถอนกำลังออกจากซีเรียและพ่ายแพ้สงครามในอัฟกานิสถานจนสหรัฐอเมริกาต้องถอนกำลังทหารสหรัฐอเมริกาออกจากทั้งอัฟกานิสถานและก็ซีเรียพร้อมๆกันถึงสองประเทศแต่คราวนี้สหรัฐอเมริกายืมมือในส่วนของอิสราเอลในการทำสงครามในการโจมตีกลุ่มฮามาสนะครับแต่สถานการณ์ที่กำลังตึงเครียดและสหรัฐอเมริกากำลังทำการจับตามองเพราะจีน นะฮะได้ตั้งฐานทัพเรือที่สำคัญนะครับในส่วนของ ในส่วนของกัมพูชาสำนักข่าว Radio Free Asia รายงานว่ากองทัพเรือจีนเดินทางถึงฐานทัพเรือของกัมพูชาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และอ้างรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเปิดเผยผ่าน Facebook ว่าการเคลื่อนไหวดังกล่าวเป็นการเตรียมความพร้อม สำหรับการฝึกฝนกองทัพเรือของกัมพูชานะครับ Radio Free Asia ระบุว่า เข้าท่าเทียบนะครับของ ทัพเรือประจวบเหมาะกับการพบปะในพนมเปญระหว่างบรรดาผู้นำของกัมพูชากับรองประธานกรรมาธิการทหารของจีนหน่วยงานระดับสูงของทางปักกิ่ง สหรัฐนะฮะมองว่าพฤติกรรมดังกล่าวแสดงให้เห็นถึงความไม่โปร่งใสนะครับอย่างไรก็ตามกัมพูชาปัดเป่าความกังวลโดยบอกว่าพวกเขาจะอนุญาตให้มีกองทัพจีนในแผ่นดินของตนพร้อมเน้นว่าทุกประเทศสามารถใช้ประโยชน์จากสิ่งปลูกสร้างต่างๆในฐานทัพเรียม ขณะเดียวกันกองทัพกัมพูชาก็เปิดกว้างยอมรับ การช่วยเหลือทหารจากทุกชาติทำให้สหรัฐอเมริกาตอนนี้ตึงเครียดนะเพราะว่าพยายามจะลุกเข้ามายังฝั่งเอเชียแต่ได้กัมพูชาให้การสนับสนุนจีนตรึงทางน้ำเป็นสำคัญนะทั้งกัมพูชาลาวพม่า นะครับ มีเรือดำน้ำกันหมดแล้วประเทศไทยจนถึงขณะนี้ยังไม่มีเรือดำน้ำยังเถียงกันว่าจะเอายังไงจะเอายังไงจากวันนั้นจนถึงวันนี้ฮะสถานการณ์ตอนนี้ในท้องทะเลกำลังตึงเครียดสงครามระหว่างเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้ที่เป็นสงครามจิตวิทยานะครับมีการส่งเครื่องบินสอดแนม ส่งเรื่องของดาวเทียมสอดแนมมีการยิงขีปนาวุธลงทะเลขู่กันไปมากำลังตึงเครียดแต่ไทยจนถึงขณะนี้ยังไม่ได้มีการเตรียมพร้อมใดๆเลยนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ประเทศสยามทั่วโลกขนานนามนครราชา มีองค์กษัตริย์ตราปกป้องทรงครองนคร จวบรัชสมัยสยามนามไทยรุ่งเรืองอมร สถิตสถาพร นครแห่งปูชนี ถวยราชบูชาองค์กษัตราสืบสันตติวงศ์ กษัตริย์ทุกพระองค์ทรงไว้ซึ่งบารมี พระผู้สืบสานคติยจารีตประเพณี ราชวงศ์จักรีเสวยราชสมบัติตามบัญญัติมนเทียนบานเถลิงองค์กษัตรา ราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอศูนย์วิสุทธิดุจเทพอวตารสถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดาน เนื้อแท่นสุบรรณ คติยะ สง่างาม ประนดลดกายพระศกทั่วไทยถวายพระพร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคาม สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา เถลิงองค์กษัตรา ราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอศูนย์วิสุทธิดุจเทพอวตาร สถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดาน เนื้อแท่นสุบรรณ คติยะ สง่างาม ประนดลดกายพระศกทั่วไทยถวายพระพร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคาม สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคาม ปิติยินดี ไทยมีองค์กษัตรา ทรง พระเจริญ